สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อแจนนะคะ เราเป็นคนที่เพิ่งกลับมาจากการไปแลกเปลี่ยนประเทศแคนาดามาค่ะ ก็คือเพิ่งจะถึงประเทศไทยเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วเองค่ะ จากประสบการณ์ที่เราไปแลกเปลี่ยนประเทศแคนาดามานะคะ ก็เราก็ได้เจอแบบคนหลายคนมากๆแล้ว แต่ละคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็รู้จักวัฒนธรรมไทยของเรา เราก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ ที่แบบวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยมันโด่งดังมากๆ โด่งดังไปจนถึงเมืองเล็กๆที่เราอยู่อีกฟากหนึ่งของโลกเลยค่ะ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมไทยนั่นเองค่ะ เราจะมาพูดอยู่ประมาณแบบ2เรื่องด้วยกัน ก็ถ้าใครอยากรู้ว่ามันจะเป็นวัฒนธรรมไทยในด้านไหนบ้างก็มาฟังกันเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มาเริ่มจากอย่างแรกกันเลยนะคะ ก็คืออาหารไทยนั่นเองค่ะ พอแบบพูดถึงเกี่ยวกับอะไรที่เป็นไทยแล้วเนี่ย เขาก็อาจจะนึกถึงอาหารไทยเป็นอย่างแรกเลยค่ะ เพราะเราคิดว่าแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ the most known ที่สุดเกี่ยวกับไทยแล้วสำหรับคนต่างชาติ อย่างที่เราได้บอกไปว่าเราอยู่ในเมืองเล็กๆ ตอนที่เราไปแลกเปลี่ยนมานะ คือในเมืองนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบร้านอาหารไทยตั้งอยู่ร้านหนึ่งด้วยค่ะ แต่คือจะบอกว่าอาหารไทยร้านนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นอาหารไทยขนาดนั้น แบบอาจจะปลอมหน่อยแต่ว่าร้านนั้นเนี่ยคนก็คือแบบเข้าไปเยอะมากๆ แล้วก็ มันก็มีบางเมนูแหละที่แบบ มีความใกล้เคียงกับอาหารไทยที่เรากินอยู่ในประเทศไทย เรียกได้ว่าอาหารไทยนี่คือแบบโด่งดังมากจริงๆนะคะ สิ่งแรกๆเนี่ยที่คนจะนึกถึงเกี่ยวกับอาหารไทยก็คงอาจจะเป็นแบบส้มตำ ต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน มัสมั่น อะไรพวกนี้อะค่ะ ที่แบบ มันดูมีการแบบโปรโมทมากๆนะ อาหารไทยคือมันมีแบบหลากหลายประเภทมากๆ มีแบบอาหารของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้ที่แบบแต่ละภาคเนี่ยเขาก็จะมีแบบอาหารที่แบบ แตกต่างกัน มีแบบวิธีการกินที่ต่างกัน รสชาติก็จะมีแบบของแต่ละภาคไป สุดท้ายแล้วเนี่ยอาหารไทย ของแต่ละภาคก็มีทั้งถูกใจทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติกันไปมากมายเลย อาหารไทยเนี่ยประวัติความเป็นมาก็คือมันมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะ แล้วก็มีการแบบพัฒนาปรับปรุงวัตถุดิบที่ใช้อะไรอย่างนี้มาเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันนี้ที่เราแบบได้กินกันได้แบบรู้จักเป็นอาหารไทย มีอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือแบบวัฒนธรรมในการกินอาหารไทยนั่นเองค่ะ เอาจริงมันก็ต่างจากแบบในหลายๆประเทศในโลกมากเลยนะ
Wow.
แบบถ้าในฝั่งตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบใช้ส้อมกับมีดใช่ไหม หรือแบบว่าถ้าเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็จะแบบใช้ช้อนแล้วก็ตะเกียบ แต่ว่าถ้าเป็นของอาหารไทยเนี่ยเราก็จะใช้เป็นช้อนกับส้อม บางคนก็แบบอาจจะใช้มือในการแบบทานข้าว หรือแบบที่เรียกว่าเปิบข้าวนั่นเอง ถ้าสำหรับเราเนี่ยเราก็จะแบบว่าใช้มือทานในเวลาที่แบบเรากินข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้ บนโต๊ะอาหารเนี่ยแบบ บางทีมันก็จะมีเป็นแบบข้าวแล้วก็แบบกับข้าวอะไรอย่างนี้ ก็มันก็อาจจะแบบเยอะน้อยแล้วแต่จำนวนคนที่แบบว่ากินข้าวอยู่ที่โต๊ะนั้น แต่ละกับข้าวเนี่ยมันก็มีทั้งแบบแกงเผ็ดแกงจืดหรือว่าแบบพวกของผัดของทอด ซึ่งมันก็จะทำให้แบบเรามีสุขภาพที่ดี เพราะว่าเราได้กินอาหารที่แบบหลากหลายชนิดแล้วก็แบบครบ5หมู่ไปเลย มันจะมีแบบว่าที่เป็นอาหารจานเดี่ยว คนส่วนใหญ่ก็จะแบบนิยมกินกันใช่ไหม เพราะว่ามันแบบกินง่ายสะดวกแบบพวกกะเพราไก่กะเพราไก่กะเพราไก่ หรือว่าแบบอาจจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยว ก็จะมีแบบทั้งแบบน้ำแบบแห้งแล้วก็แบบพวกผัดๆอย่างเช่นแบบผัดไทยที่แบบว่าต่างชาติรู้จักกัน หรือว่าจะแบบผัดซีอิ๊วอะไรประมาณนี้ แล้วว่าแต่ตอนนี้ทุกคนเริ่มหิวกันไหม จะมีวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบเป็นที่น่าสนใจมากๆเลยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ก็คือเป็นแฟชั่นกางเกงช้างนั่นเอง จริงๆมันก็เป็นแบบของที่ระลึกที่มีมาแบบตั้งนานแล้วนะ แต่ว่ามันจะแบบว่าโด่งดังสำหรับชาวต่างชาติมากกว่า ก็แบบเพิ่งจะมาเริ่มดังขึ้นดังขึ้นตอนแบบช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ที่จะแบบมีแบบชาว TikTok ที่แบบใส่กางเกงช้างเต้น หรือว่าอาจจะเป็นแบบศิลปินไทยกับศิลปินต่างชาติที่แบบเขาใส่กางเกงไทย กางเกงช้าง แต่ว่าแบบชาวต่างชาติก็โปรโมทวัฒนธรรมไทยได้แบบดีมากๆเลยนะ ทำให้คนไทยแบบหันมาสนใจวัฒนธรรมตัวเองได้มากขึ้นด้วย คือแบบกางเกงช้างที่แบบเราเห็นกันทั่วไปเนี่ยมันก็จะแบบเป็นกางเกงขายาวผ้าแบบบางๆใส่สบายๆ จุดเด่นเลยเนี่ยก็คือมันจะต้องเป็นลายช้างใช่ปะล่ะ ก็มันบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นกางเกงช้าง มันก็จะเป็นลายแบบกราฟิกช้างที่แบบสวยมากๆ แล้วแบบมันก็จะมีความเป็นแบบลายไทยอะไรประมาณนี้ด้วย ตอนที่เราไปแลกเปลี่ยนใช่ไหม เราก็เอากางเกงช้างไปฝาก host mom แล้วก็ host sis ของเราด้วย ซึ่งแบบเขาทั้งสองคนเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาชอบกางเกงช้างมากๆเลย มันแบบใส่สบายมากๆ แล้วก็ลายสวยมากๆอีกด้วย พอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้แบบคนที่แบบมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย เขาก็จะแบบนึกออกว่า เอออันนี้กางเกงช้างอันนี้แบบมันต้องแบบเกี่ยวกับประเทศไทยแน่ๆเลยแล้วนอกจากแบบจะทำให้เขานึกถึงแล้วเนี่ยมันก็แบบ ใส่ได้เกือบๆทุกโอกาสเลยนะมันบางใช่เปล่าล่ะมันก็เลยแบบว่าจะใส่แบบตอนไหนก็ได้แบบใส่อยู่บ้านหรือใส่ออกไปเที่ยวข้างนอกโดยเฉพาะใส่ไปวัดเนี่ยเพราะว่า ถ้าแบบอย่างต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบชอบใส่เสื้อ หรือกางเกงขาสั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเขามาเที่ยววัดเนี่ยเขาก็จะแบบเข้าไม่ได้เพราะว่าแบบทางวัดเขาก็ไม่อยากให้คนใส่แขนสั้นขาสั้นพอมีกางเกงช้างเลยเนี่ยมันก็แบบเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆสำหรับชาวต่างชาติเขาก็จะแบบเข้าวัดได้แล้วก็ไปเที่ยวสนุกๆแล้วก็มีแบบว่าเป็นกางเกงช้างเป็นแบบของฝากไปด้วย ก็คือดีมากๆก็คือเขาก็จะได้แบบทั้งความทรงจำดีๆแล้วก็ได้ของฝากกลับไปที่ประเทศของเขาที่เขามา โอเคค่ะแล้วนี่ก็เป็น2เรื่องของวัฒนธรรมไทยที่เราได้นำมาพูดในวันนี้นะคะเราก็แบบได้เล่าไปค่อนข้างที่จะละเอียดเลยเนาะ เราก็อยากจะให้ทุกคนแบบช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราให้มันคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆจนถึงแบบรุ่นหลานรุ่นเหลนอะไรอย่างนี้เลยเราสามารถนำเสนอให้กับชาวต่างชาติได้เพราะแบบชาวต่างชาติเขาแบบก็สนใจวัฒนธรรมไทยของเรามากๆก็อย่าลืมนะว่าวัฒนธรรมไทยของเรามันเป็นวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์มากๆเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็อาจจะต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนด้วยนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ